สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับผมกับนายแขกนะครับวันนี้ผมก็ มาพบ ศาลากลางสวนหลังหนึ่งนะครับผมซึ่งก็ จากที่ถามเจ้าของก็บอกว่าประมาณงบหมื่นถ้วนนะครับผมประมาณ10,000 บาทนะครับ ก็ ถือว่าสวยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับผมใกล้ๆนะครับผม ก็เหมาะที่จะทำไว้กลางสวนนะครับผม ก็จะเป็นศาลาใต้ถุนยกสูงนะครับผมก็เป็น ไม้นะครับผม เป็นโครงสร้าง เป็นวัสดุไม้คือผสมกับเสาปูนนะครับผมเป็นกึ่งไม้กึ่งปูนนะครับเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันนะครับเนาะ แต่ก่อนไปชมเดี๋ยวดูหลังคาก่อนนะครับ ก็หลังคาก็จะเป็นหลังคาทรงปัญญานะครับผม ก็จะมีไอ้ตรงที่เป็นรางตะเข้นะครับจะเป็นปูนโบกนะครับผม เห็นไหมครับ เป็นปูนโบกนะครับตรงรางตะเข้นะครับใช้ปูนเอาไม่ได้ใช้ฝาครอบนะครับ โอเควันนี้เราเข้ามาใกล้แล้วครับผมอันนี้ก็จะเป็นม้านั่งนะครับผม ม้านั่งอยู่ ข้างล่างนะครับผมก็จะมีบันไดอยู่3ขั้นนะครับ ฐานก็จะยกสูงประมาณ1 เมตรนะครับ ก็จะมีระเบียงไม้อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีบันไดขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสาไม้นะครับผม ถือว่าทำออกมาได้น่าอยู่ทีเดียวนะครับผม ซึ่งก็เหมาะที่จะนั่งเล่นกัน เราไปดูม้านั่งกันนะครับ ก็ทำมาจากไม้นะครับผม ก็ขัด ลบมุมอย่างดีเลยนะครับลบมุมอย่างดีเลยนะครับ ไม้อย่างสวยนะครับผม นี่เป็นม้านั่งนะครับผม สวยๆนะครับผม นี่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น อีกหนึ่งไอเดียนะครับนอกจากจะมีบ้านแล้วก็ศาลากลางสวนหรือว่าศาลากลางบ้านก็ เป็นอะไรที่ ก็ต้องมีคู่กันเนาะครับเนาะ อันนี้ผมก็จะมารีวิวให้ดูนะครับว่า น่านั่งทีเดียว นะครับผม เอาไว้พักผ่อนเอาไว้นั่งเล่นกินลมนะครับ เนี่ยชอบตรงม้านั่งนี่แหละครับผมสวยมากเลย สวยจริงๆ ก็ทำแบบ ดูเหมือนจะทำแบบ เรียบง่ายแต่มันไม่เรียบง่ายนะครับ ก็ใส่ใจทุกรายละเอียดเลยนะครับ เห็นไหมครับลบมุมทุกอย่างเลย ดูโดยรวมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ข้างบนก็จะเป็นหลังคานะครับผมมาชนกัน เยอะแยะเลยนะครับ ก็เป็นกระเบื้องลอนคู่นะครับ แล้วก็จะเป็นไม้ หน้าสี่นะครับ อันนี้ไม้หน้าสี่นะครับ เสาก็น่าจะเป็นหน้าสี่ด้วยแหละครับเสาหน้าสี่ครับ ปูนครึ่งปูนเสาหน้าสี่ครึ่งปูนครึ่งไม้นะครับ ไม้หน้าสี่ โครงสร้างก็แบบประมาณนี้นะครับ กึ่งไม้กึ่งปูนนะครับ ประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือไม้ รัดคอเสานะครับ ก็จะใช้วัสดุที่มีเหลือนะครับในการทำนะครับผมก็ไม่ได้ซื้ออะไรมากนะครับผม ดังนั้นงบประมาณก็แกบอกว่าไม่เกิน10,000นะครับ ลงไปดูข้างล่างกันนะ ก็แกก็จะมีสวนนะครับเห็นไหมครับ ก็นั่งอยู่กลางสวนถือว่าเป็นอะไรที่ ฟินไปอีกแบบนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆเลยนะครับ เห็นไหมครับผม ใส่ใจทุกรายละเอียดเลยนะครับ มานั่งพนักพิง ทำอย่างสวยครับ แกบอกว่าทำ เกือบตายครับผม แกก็อายุเยอะแล้วนะครับแกเป็นลุงนะครับ แล้วก็จะก่อเสาตรงนี้นะครับให้มันใหญ่ ใหญ่มากเลยนะครับน่าจะอิฐบล็อกก้อนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้น อันนี้เป็นพื้นไม้เลยนะครับไม้จริงเลยนะครับ อันนี้ ไอ้ไม้ ที่เป็น เรียกว่าไม้คานหรือเปล่าครับ ก็หน้าสี่ครับไม้หน้าสี่ สวย นี่ครับผมสวยครับสวย สวยมากเลยผมก็ชอบนะผมก็อยากได้เหมือนกันนะครับ อยากมีไว้ที่บ้านเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพาดู ให้รอบเลยนะครับ นี่คือหน้าอันนี้คือด้านหน้านะครับผม เดี๋ยวเดินชมอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับวันนี้ผมนายแขกนะครับจากช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากก็มารีวิวศาลากลางสวนครับซึ่งก็ เป็นศาลาที่น่าอยู่ทีเดียวนะครับผมเหมาะกับการนั่งพักผ่อนนั่ง สัมมนากับเพื่อนฝูงนะครับผมงบประมาณไม่เกิน 10,000 นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ลองไป สร้างดูนะครับผม ส่วนวันนี้นายแขกนะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องแล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม